สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มารีวิวกองทุนอีกหนึ่งกองนะครับ ก็อันนี้ต้องขออภัยนะ ผมแทรกขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นกองทุน SSFX นะครับ ซึ่งมันกำลังจะหมดสิทธิ์ในการซื้อขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอยกขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆที่ต้องการต้องเอาไปใช้ก่อนนะกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นของทางกสิกรนะครับ กสิกรอีกแล้วเนาะ ก็เป็นตัว K แล้วก็ Superstar แล้วก็ SSFX นั่นเองนะครับ ก็ชื่อย่อก็คือว่า K แล้วก็ขีด Supstar แล้วก็ SSFX นะครับ ชื่อแบบยาวแล้วก็พูดยากมากเลยนะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือว่ากองทุนเปิด K Superstar นะครับ เพื่อการออมพิเศษนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปนะครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปเองเนาะ คลิปที่รีวิวตัว SSFX เนี่ยเปรียบเทียบกันระหว่างแต่ละตัวนะครับ ก็อันนี้มีคนขอมาก็เลยหยิบยกมารีวิวนะครับ ก็ กองทุนที่เกี่ยวกับพวกการออมเนี่ยมันจะมี SSF แล้วก็ rmf ใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็น SSFX ซึ่งออกมาให้เฉพาะปี 2020 ซื้อได้นะครับ ภายในเดือนมิถุนายนปี 2020 เท่านั้นนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองทุนกันนะครับ ก็มาดูในหนังสือชี้ชวน มาดูกราฟกันนะครับ กราฟเนี่ยต้องบอกก่อน อาจจะดูไม่ได้นะ เดี๋ยวผมหาอะไรมาดูแทนนะครับ อาจจะเป็นกราฟเซตหรือกราฟอะไรแทนนะกันนะครับ เพราะว่าคือข้อมูลมันแค่เดือนเดียวนะครับ เดือนครึ่งเนี่ยข้อมูลมันน้อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่าผมสามารถหากราฟอะไรมาช่วยที่จะอธิบายดีว่าซื้อตอนไหนซื้อยังไงดีในช่วงเวลา 2 อาทิตย์ที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันละกันนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังสือชี้ชวนก่อนนะ ว่ามีข้อมูลรายละเอียดยังไงบ้างสำหรับกองทุนนี้นะครับโอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญกันนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดเป็น 30 เมษายนนะครับ ก็ถือว่าใหม่พอสมควรเลยนะ เพราะว่ากองทุนที่เป็น Super Saving Fund Extra นะครับ หรือว่า SSFX เนี่ย ต้องบอกว่ามันเพิ่งจัดตั้งมาได้แค่ต้นเมษาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเรามีข้อมูลที่อัปเดตในวันที่ 30 เมษายนเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นผลประกอบการที่เขาทำได้ด้วยเนาะว่าผลตอบแทนย้อนหลัง 1 เดือนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครดูคลิปที่ผมเพิ่งลงไปนะครับ คลิปเรื่องของการ compare หรือว่าเปรียบเทียบเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยของกองทุนที่เป็น SSFX เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความแบบว่าบางตัวทำได้ดี บางตัวทำไม่ได้ดีนะครับ ก็ลองดูคลิปนั้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับ ซึ่งมีคนขอมาเนาะ ก็เป็นตัวของกองทุนเปิด K Superstar เพื่อการออมแบบพิเศษนะครับ หรือว่า Superstar Saving Fund นะครับ ก็เป็นแบบ Extra นะครับ ก็เป็น K Superstar นะครับ แล้วก็ขีดด้วย SSFX นั่นเองนะครับ กองทุนรวมนี้นะครับ เป็นกองทุนรวมผสมนะครับ แล้วก็เป็นกองทุนรวมเพื่อการออมนะครับ แล้วก็มีการลงทุนในกองทุนอื่นภายใต้บลจ.เดียวกันหรือพวก Cross Investing Fund นะครับ ก็หมายความว่าสามารถไปลงทุนในกองทุนรวมของตัวเองได้นะ มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ มันก็จะอาจจะไม่เหมือนกับที่เป็น Feeder Fund ใช่ไหมเพราะ Feeder Fund เนี่ยเราไป feed ของตัวกองต่างประเทศมานะครับแต่ว่าพอเป็น investing cross investing fund เนี่ยมันก็หมายความว่ากสิกรเนี่ยสามารถไปลงทุนกองทุนของกสิกรเองก็ได้ภายใต้บลจ.เดียวกันนะครับสามารถที่จะเลือกเข้ามาเพื่อหยิบให้พอร์ตมันเติมเต็มด้วยกันได้นะครับเรื่องของนโยบายการลงทุนบ้างนะครับว่าเรากำลังลงทุนอะไรนะครับเขาบอกว่ากองทุนรวมนี้นะครับมีนโยบายการกระจายการลงทุนในตราสารแห่งทุนตราสารแห่งหนี้ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุนนะครับหรือเงินฝากนะครับหรือหน่วย property หน่วย infra นะครับหรือหน่วยพวก private equity ต่างๆนะครับโดยที่ว่ากองทุนนี้นะครับหลักทรัพย์มันจะต้องจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็หรืออีกอันนึงก็คือตลาด MAI นะครับซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดอาจจะเป็นขนาดเล็กกว่านะครับที่เป็นแบบพวกบริษัทจดทะเบียนที่ไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ในตลาดเซ็ตได้นะครับก็จะอยู่ในตลาด MAI นั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า 65% นะครับก็อันนี้เป็นข้อกำหนดของพวกกองทุนเหมือน LTF เก่านะครับหรือว่าตระกูลที่เป็น SSF นะครับแล้วก็ตัวนี้มี X ด้วยนะครับ Extra เนี่ยก็เหมือนกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยของ SSF เนี่ยสามารถเปิดกว้างให้ไปลงอย่างอื่นได้มากกว่านะครับแต่ว่าพอมันเป็น Extra นะครับเขามีนโยบายเกิดขึ้นมาเพื่อว่าให้ช่วยกระตุ้นในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องเน้นการลงทุนในเซ็ตกับใน MAI เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับตรงนี้เขาบอกว่าสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยไม่รวมของหุ้นที่อยู่ใน IPO นะครับหมายความว่านับเฉพาะหุ้นบริษัทที่มันจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทีนี้เขาก็เปิดกว้างครับว่าใน35%เนี่ยสามารถไปลงพวกกองที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวก REIT พวก Trust ได้นะครับหรือว่าพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานภายใต้การจัดการโดยที่ไม่จำกัดเรื่องของอัตราส่วนใดๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็ จะต้องลงไม่เกินเขาเรียกว่าไงมันจะมีสัดส่วนอยู่นะครับว่าต้องลงหุ้นเนี่ยไม่เกินไม่ต่ำกว่า 65% นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็สามารถมาเลือกสินทรัพย์ทางเลือกแบบนี้ได้นะครับรวมถึงอะไรอีกนะครับอาจจะมีการใช้พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารการจัดการกองทุนนะครับเรื่องของตราสารที่มีสัญญาซื้อขายล่วงหน้าพวก structure note นะครับหรือ derivative ต่างๆนะครับรวมถึงสามารถไปลงตราสารหนี้ที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่สามารถลงทุนได้นะครับหรือเราเรียกว่า non investment grade นะครับรวมถึงแบบพวก unrated ด้วยนะแล้วก็ unlist ด้วยหมายความว่าไม่ได้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยก็สามารถลงได้นะครับรวมถึงว่าพวกที่ยังไม่เคยจดในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าขอหุ้นกู้ก็คือว่าออกมาเพื่อจะขอกู้เงินจากประชาชนเนี่ยหรือนักลงทุนเนี่ยนะครับไปดำเนินธุรกิจเนี่ยเขาก็ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปิดกว้างมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าพวก unrated unlist หรือ non investment grade เนี่ยส่วนใหญ่คือให้ดอกเบี้ยสูงนะครับแต่มันก็จะมีความเสี่ยงว่าอาจจะโดนเบี้ยวหนี้หรือเปล่าเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า default นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับกลยุทธ์การบริหารจัดการกองทุนแบบเป็น active management นะครับต้องการให้ผลประกอบการของกองทุนเนี่ยสูงกว่าดัชนีชี้วัดนั่นเองนะครับกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับหนึ่งก็คือต้องรับผลตอบแทนในตลาด ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราหรือว่าเซ็ตเนาะแล้วก็ตลาดที่เป็น MAI นะครับแล้วก็ต้องการรับเงินปันผลระหว่างการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนซุปสตาร์ตัวนี้นะครับก็มีปันผลแน่นอนนะครับหลังจากนั้นบอกว่าผู้ลงทุนสามารถรับความผันผวนของกองทุนหุ้นได้นะครับเนื่องจากมันมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นและปรับตัวลดลงทำให้เราอาจจะเกิดการขาดทุนได้นะครับแล้วก็ผู้ลงทุนที่ต้องการลดหย่อนภาษีนะครับก็ตั้งแต่มติครม.เนี่ยนะครับที่ออกมาตั้งแต่10 มีนานะว่าสามารถที่จะใช้ตัวนี้ SSFX เนี่ยนะครับเพิ่มเติมได้จากของเดิมเนี่ยที่รวมกันระหว่าง SSF RMF พวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับแล้วก็พวกกบข.ต่างๆนะครับเพื่อ พวกบำเหน็จบำนาญต่างๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีก 200,000 บาทนะครับวงเงินตรงนี้ก็จะไม่นับรวมกับ 500,000 นั้นเลยนะครับก็สามารถเอาไปลดหย่อนกันได้นะครับแล้วก็ผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องยอมรับเงื่อนไขระยะเวลาได้นะครับเขาให้กรอบมาว่าต้องลงทุนและถือหน่วยเนี่ยไม่ต่ำกว่า10ปีนะครับโดยที่เรานับวันชนวันหมายความว่าถ้าเราซื้อในวันนี้นะครับภายในวันที่30มิถุนายนนะครับปีถัดไปมันจะนับเป็น1ปีก็ถึงวันที่30มิถุนายนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น10ปีก็คือว่ามันก็จะไปสิ้นสุดเนี่ยวันที่1กรกฎาคมนะครับปี 2573 เราถึงจะเริ่มทำการขายหน่วยได้นะครับเพราะเราต้องถือยาวๆ10ปีวันชนวันนะครับมันจะไม่มีมันจะเงื่อนไขไม่เหมือนกับ LTF เมื่อก่อนนะครับ LTF เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น7ปีปฏิทินนะคือปีปฏิทินก็คือนับพศเนาะแต่ว่าพอมันเป็นวันชนวันเนี่ยมันจะต้องดูวันที่ซื้อและวันที่ขายนะครับเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างนะครับความเสี่ยงยังเป็นความเสี่ยงสูงแบบ6นะครับก็คือแบบปกติเลยนะครับตระกูลเซ็ตอะไรพวกนี้นะครับมันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว set50 หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ตรงนี้จริงๆเนี่ยมันน่าจะมีการผสมพวกกองทุนตราสารหนี้ไว้ด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะสัดส่วนไม่เยอะเขาเลยดันขึ้นไปเป็น6เพราะว่าเน้นหุ้นนะครับทีนี้เรื่องของความผันผวนล่ะความผันผวนอยู่ที่ 10-15 อันนี้เราบอกเลยว่ามันเท่ากับเซ็ตหรือ set50 นะครับ นี่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าความผันผวนอยู่ระดับกลางๆไม่ได้เยอะเกินไปนะครับเรื่องของการกระจายตัวนะครับก็ถือว่ากระจายตัวนะเพราะว่ากระจุกตัวมันต่ำแบบว่ามีการลงทุนหุ้นเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของ sector บ้างนะครับว่ามีการกระจุกตัวไหมผลออกมาว่าต่ำกว่า 20% นะครับนั่นหมายความว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำแปลว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยไม่มีแบบอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งที่มันมากกว่า 20% เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่ามีการกระจายตัวที่ค่อนข้างดีนะครับทีนี้เรื่องของสัดส่วนกันบ้างนะครับเรื่องของ portfolio และว่า top holding นะครับว่าของกองทุนนี้นะครับเขาถืออะไรอยู่บ้างนะครับส่วนที่ใหญ่ที่สุดจริงๆมันคือส่วนของหลักทรัพย์อื่นๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเรื่องของเงินฝากหรือว่าตราสารเทียบเท่าเงินฝากเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ 2.36% นะครับแต่ต้องบอกงี้พวกกองทุนส่วนใหญ่ที่เพิ่งจัดตั้งเนี่ยเขาจะถือเงินสดค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าสำรองไว้นะครับกรณีที่มีนักลงทุนเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอมาลงทุนกับเขาเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อหุ้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าไอ้ตอนนี้ที่เราเห็นเงินเยอะๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปอีกสักพักหนึ่งเงินมันจะค่อยๆน้อยลงแต่ว่าสัดส่วนของหุ้นมันจะเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ sector ล่ะนะครับ sector ของพลังงานสาธารณูปโภคนะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งถ้าเกิดเป็นกองต่างประเทศบางทีเขาจะเรียกว่าตรงนี้พลังงานเขาเรียก energy นะครับ แล้วก็ไอตัวสาธารณูปโภคเนี่ยบางที่เขาก็เรียก utility นะครับ ก็เป็น2อย่างนะครับบ้านเราก็จับรวมกันนะครับก็จะเป็นพวกอะไรอ่ะก็เป็นพวกน้ำมันนะครับเป็นพวกพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพวกไฟฟ้าเป็นพวกน้ำประปานะครับหรือว่าเป็นพวกพลังงานลมที่มาสร้างไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับพวกถ่านหินพวกฟอสซิลต่างๆนะครับเรื่องของทางพาณิชย์มั่งนะครับสัดส่วนที่2 11.65% นะครับพาณิชย์เนี่ยก็เป็นอะไรอาจจะเป็นพวกสินค้าที่เป็นค้าปลีกค้าส่งนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะอย่างพวกตระกูลอะไรอ่ะตระกูลพวกขายเนื้อสัตว์ขายอาหารขายอะไรพวกนี้นะครับก็จริงๆอยู่ในพาณิชย์เหมือนกันนะครับหรือพวกขายคอมพิวเตอร์คือบ้านเราต้องบอกว่ามีการจัดการในเรื่องของ sector แปลกๆนิดหนึ่งนะครับพาณิชย์เนี่ยใช้ชื่อแบบ commerce เนาะภาษาอังกฤษคือจริงๆข้างในมันมีหลายอย่างนะครับพวกตระกูลอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างหุ้นนะครับอย่างเช่น CPALL นะครับขายทั้งเรื่องของอาหารร้านสะดวกซื้อนะครับหรือว่า Home Pro อย่างเงี้ยขายวัสดุที่เป็นตกแต่งบ้านก็อยู่ในนี้นะครับหรือจะเป็น Com7 ที่ขายอุปกรณ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ก็ยังอยู่ในนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างรวมถึงพวกธุรกิจที่เป็นการบริการด้วยนะครับบางอย่างการบริการก็ดันมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ sector ถัดไปนะครับเรื่องของขนส่งและโลจิสติกส์นะครับตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งคนนะครับขนส่งของนะครับก็อยู่ในนี้นะธนาคารนะครับ 7.04% แล้วก็ เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารนะครับอยู่ที่ 6.7% นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับพวกนี้ก็อาจจะเป็นหนี้เนาะเพราะว่าติดลบนะครับก็อาจจะเป็นพวกหนี้ค้างชำระต่างๆนะครับ ทีนี้ลงมาดูข้างล่างบ้างนะครับว่าหุ้นที่อยู่ภายใต้เนี่ย5ตัวแรกเป็นยังไงนะครับก็หุ้น5ตัวนะครับตัวแรกปตท CPALL Advance SCC AOT นะครับก็สัดส่วนก็ลดหลั่นกันมานะครับตัวที่เยอะที่สุดปตทอยู่ที่ 8.22% นะครับ CPALL 7.12 นะครับแล้วก็ Advance SCC AOT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3กว่าจนถึง 4% นะครับก็ถามว่าปกติไหมผมว่ามันก็แอบเหมือนกับพวก set50 ทั่วไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันก็ลงทุนพวกหุ้นพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนักนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของหุ้นปกตินั่นแหละนะครับเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่เก็บจริงนะครับอยู่ที่ 1.9731% นะครับก็ถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าพวกตระกูลที่เป็นลดหย่อนทางภาษีเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีพวกfront end fee นะครับ switching นะครับเขาไม่มี back end fee นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาคิดเพิ่มตรงนี้ครับว่าไอตัวค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างแพงนะส่วนตัวผมมองว่ากองทุนพวก rmf เอง SSF เองหรือว่า SSFX เองเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง LTF เมื่อก่อนเนี่ยค่าธรรมเนียมตรงนี้มันจะแพงมากนะครับซึ่ง 1.97 เนี่ยก็เข้าใจว่ามันก็แพงนะแต่ว่าไม่เคยเทียบกับของเจ้าอื่นเลยว่าแพงมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่า ก็ให้รู้ไว้ว่ามันเกือบ 2% เลยนะครับเมื่อเราถือ10ปีมันหมายความว่าเราจะเสียเรื่องของค่าธรรมเนียมไปเนี่ยนะครับ 20% ครับ มันคือ 2% ต่อปีนะนั่นก็คือ 20% total นะครับรวมกัน10ปีนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่สามารถทำกำไรได้เกิน 20% ภายใน10ปีเนี่ย เราจะขาดทุนทันทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะเพราะว่าคนที่ต้องบอกงี้ในกลุ่มของไดอารี่การเงินในกลุ่ม LINE เนี่ยนะครับเพื่อนๆบอกผมมาครับว่า LTF ถือกันมา7ปี9ปีเนี่ยบางคนยังไม่ได้ขายเลยนะเพราะว่ายังติดลบอยู่เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมันวิ่งไปวนมานะครับเซ็ตเราไม่ได้เติบโตแบบว่ากระฉูดนะครับแล้วบางทีเนี่ยอย่างเช่นปีนี้นะครับปีโควิด -19 เนี่ยนะครับเนื่องจากโควิด -19 มันทำให้ลงไปเยอะแล้วเขาซื้อไม่ได้แล้วเพราะ LTF มันหมดไปแล้วนะครับมันก็เป็นปัญหาอีกว่าแทนที่เก็บรอไว้ว่าจะเอามาขายปีนี้นะครับขายไม่ได้อีกนะครับก็หนักหน่วงกันไปเลยในนี้ก็ต้องเป็นการพิจารณาด้วยนะว่าการถือยาวๆแบบนี้โดยที่มันมีเงื่อนไขนะครับว่าไม่สามารถขายคืนได้เนี่ย อะไรมันคุ้มกว่ากันนะบางทีเนี่ยเอาเงินลดหย่อนภาษีไปจ่ายด้วยตัวเราเนี่ยเอาเงินสดไปจ่ายนะมันจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะต้องพิจารณาดูว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมเลือกที่จะจ่ายด้วยเงินภาษีมากกว่าเอาสิทธิ์ไปลดหย่อนเพิ่มเติมนะครับเพราะผมมองว่าการที่เราเอาเงินไปติดไว้กับเขา10ปีแล้วถ้าเกิดการบริหารจัดการตรงนั้นมันไม่ดีจริงๆเนี่ยมันเท่ากับเงินเราจมถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินก้อนนี้ครับเงินสดเนี่ยผมไปจ่ายค่าภาษีให้มันจบไปปีต่อปีนะครับมันอาจจะมากกว่าแหละแพงกว่าแหละแต่ผมจะมีเงินในส่วนที่เหลือเนี่ยสามารถเอาไปทำธุรกิจสามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจของผมได้เพื่อสร้างเงินขึ้นมาแล้วก็เอาเงินนั้นไปจ่ายภาษีอีกนะครับมันก็วนอยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่ามันมีอิสระในเรื่องของการบริหารการจัดการเงินมากกว่าเพราะว่าบางทีเงินมาอยู่ใน LTF อยู่ RMF เนี่ยยิ่ง RMF เนี่ยมันต้องอายุ 55 ถึงจะถอนคืนได้ใช่ไหมมันก็ยิ่งยาวนานเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยอาจจะต้องถือกันอีกหลายสิบปีนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นผมยอมที่จะเสียภาษีแล้วเอาเงินตรงนั้นนะครับเงินสดที่อยู่ในมือเนี่ยไปต่อยอดเพื่อสร้างให้1ให้มันได้กำไรนะครับฐานรายได้เราก็ต้องปรับขึ้นอยู่แล้วเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายภาษีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับอะไรที่มันลดหย่อนได้อย่างเช่นพวกประกันหรือว่าพวกที่เป็นพวกค่าบริจาคต่างๆเนี่ยเราก็เอาตรงนั้นมาบริจาคแล้วก็มาลดหย่อนภาษีก็ได้เนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการถือครอง10ปีโดยที่ว่าพอถึงปีที่9ปีที่10เดี๋ยวเกิดมีการเปลี่ยนอีก SSF ไม่เอาแล้วเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นอีกอันนี้ก็หนักอีกใช่ไหมมันก็จะหนักหน่วงเลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับที่เป็น SSFX เนี่ยคือเขาให้ซื้อได้แค่ปีเดียวนะก็คือปีนี้นะครับแล้วก็หมดเขตแล้วแล้วมันจะซื้อเติมอีกไม่ได้เลยเท่ากับเราซื้อได้แค่ไม้เดียวใช่ไหมคือผมก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตเขาจะมีมาให้ซื้อเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันซื้อเพิ่มไม่ได้เนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเราซื้อในปีนี้ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าในอีก10ปีเนี่ยมันจะเติบโตนะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับเรื่องของค่าธรรมเนียมการที่จะเก็บจากผู้ซื้อผู้ขายนะครับก็ไม่มีการเก็บ front end fee และ back end fee นะครับไม่มีเลยนะก็ยกเว้นนะครับทีนี้เรื่องถัดไปผลการดำเนินการในอดีตนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเอา benchmark ที่มาเทียบเขาใช้ set TRI ไปเลยนะครับนั่นคือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ total return ก็คือรวมมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น capital gain เป็นปันผลใดๆนะครับทีนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับมันจัดตั้งมาวันที่ 4 เดือนเมษายนนะครับก็เพิ่งผ่านมาได้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับสิ่งที่เราเห็นคือว่าผลขาดทุนที่สูงที่สุดนะครับหรือ maximum drawdown เนี่ยมันลบ 2.69% เองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันพ้นโควิด -19 แล้วไงนะครับโควิด -19 เนี่ยลงไปจุดต่ำสุดเนี่ยจุดโลของเราเนี่ยนะครับที่เซตอยู่ที่ประมาณ 900 นะครับเนี่ย900 จุดเนี่ยมันประมาณวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ23 มีนาคมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นขาขึ้น พอมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเนี่ยตัวนี้มันก็ไม่ค่อยตกหรอกนะครับมันก็ขึ้นมาตลอดนะครับอ่ะ SD นะครับอยู่ที่ประมาณ 19.44 ก็ถือว่าเยอะนะครับก็เยอะเป็นปกติของเซ็ตอยู่แล้วนะครับทีนี้เรื่องของตัวผลตอบแทนแบบปักหมุดกันบ้างนะครับผมขออย่างนี้คือตรงนี้ข้อมูลมันอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผมเลยไปเอาข้อมูลล่าสุดที่บนหน้าเว็บมาให้นะครับตั้งแต่จัดตั้งมานะครับเนี่ยอันนี้คือวันตั้งแต่ต้นปีจนถึงตรงนี้นะครับต้นปีของเขาก็คือ4 เมษายนนะครับเพราะว่าจัดตั้ง4 เมษายนแล้วก็วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันอยู่ที่วันที่12 มิถุนายนนะครับอ่ะถึง12 มิถุนายนนะครับก็นี่แหละสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าผลตอบแทนมันได้ต้อง 10.87% นะครับแต่ว่า ผลตอบแทนดัชนีชี้วัดดำได้ 13.88 ต่างกันต้อง 3% นะเนี่ย ลบ 3% เลยทีเดียวนะครับทั้งที่การลงทุนเนี่ยนะครับต้องบอกงี้ผมมองว่าเพราะว่าพอร์ตการลงทุนเขาอ่ะมันเป็น cash หรือเงินสดเนี่ยประมาณสัก20ใช่ป่ะแล้วก็เป็นหุ้นนะครับ equity เนี่ย 80% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันเลยทำได้ไม่สุดนะครับก็ประมาณนี้ให้เรารู้ไว้ว่าเนี่ยในช่วง2เดือนที่ผ่านมานะครับมันแพ้ดัชนีชี้วัดอยู่ประมาณลบ 3% นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเองเป็น active management นะครับมันควรจะต้องทำผลตอบแทนอย่างน้อยก็ให้เท่ากันนะครับแล้วก็อย่างดีก็คือต้องมากกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ไว้นะครับว่า active management ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะชนะตลาดได้นั่นเองนะครับเรื่องของข้อมูลอื่นๆนะครับนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับจ่ายไม่เกินปีละ4ครั้งนะครับโดยที่ว่าผู้ดูแลผลประโยชน์คือธนาคารทหารไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเรื่องของการซื้อการขายหน่วยลงทุนนะครับนี่ ได้แค่15เมษายนจนถึง30มิถุนายนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือไม่มีมากกว่านี้ละการซื้อครั้งนี้อย่างที่ผมบอกไปมันคือการซื้อแล้วถือ10ปีเลยนะยาวๆเลยนะครับมูลค่าสูงสุดที่ซื้อได้ก็คือ 200,000 เนาะแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยซื้อได้ต่ำสุดก็คือ500บาทนะครับแต่ว่าซื้อมันซื้อได้ครั้งเดียวอะ แล้วมันก็จะไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะครับยกเว้นว่ามาตรการภาครัฐปีหน้ามีให้ซื้ออีกปีถัดไปมีให้ซื้ออีกก็ว่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแค่นี้แหละให้ซื้อได้แค่นี้นะครับทีนี้เมื่อเราขายคืนนะครับเมื่อพ้น10ปีไปแล้วนะก็คือว่า3วันทำการนะครับหรือ T+3 นะครับส่วน NAV เนี่ยประกาศเป็น T+1 นะครับก็คือไม่ใช่ real time ซื้อวันนี้มันจะเห็นราคาเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของกองทุนนี้นะครับในหนังสือชี้ชวนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันดีกว่า ไม่รู้จะเห็นอะไรบ้างนะ แต่จริงๆเนี่ยถ้ามันล้อเลียนเซตมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับภาพรวมเซตที่ผมพูดอยู่ประจำนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกราฟกันนะครับ ว่าเราเห็นอะไรยังไงบ้างนะ โอเค วันนี้ผมไปลองดูในสยามชาร์ตนะครับ เราไม่มีกราฟนะ ไม่มีกราฟของ K-SUPSTAR นะครับ วันนี้ก็เลยมาใช้ของ Wealth Magic แล้วกันนะครับ ก็ดูภาพรวมคร่าวๆครับว่าเนี่ยมันก็วิ่งเติบโตมาตลอดนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันหลุดพ้นช่วงโควิด -19 มาแล้วนะครับ แล้วก็ภาพรวมของเซ็ตตอนปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่ขึ้นไปที่ 1,450 จุดนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยคือว่ามันเริ่มปรับตัวลดลงนะครับ อันนี้เป็นภาพปกตินะ แล้วก็กราฟเนี่ยพูดจริงๆ มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรให้ดูไปมากกว่านี้เลยนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมเซตนิดนึงแล้วกันนะครับ ถือว่า จะได้ดูภาพแนวโน้มไปด้วยว่ากองทุนนี้เนี่ยคิดว่าซื้อตอนไหนน่าจะดีนะครับในช่วง 2 อาทิตย์ที่เหลือนะครับ อันนี้คือราคาของเซ็ตนะครับใน time frame ของ week นะ สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าตอนนี้มันก็ยัง confirm ยืนยันได้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะ คือมันยังไม่หลุดเทรนการเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใน time frame week ผมก็ยังมองว่ามันก็มีโอกาสที่มันยังจะขึ้นต่อนะ แต่ทีนี้เนื่องด้วยจากว่า MACD เนี่ยไม่ห่วงแหละนะครับ มันขึ้นได้ RSI เนี่ยเริ่มทำหัวหักลงนิดหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่ว่ามันจะวิ่งหลังจากนี้เป็น sideway นะครับ ทีนี้ลองดู time frame day นะ ว่าใน 14 วันที่เหลือมองยังไงนะครับ พอมาดู time frame day นะครับ สิ่งที่เราต้องมาพิจารณากันใหม่ก็คือว่า 1 ละ RSI ตัดจากข้างบนแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยวิ่งจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แล้วตัดลงแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเข้าสู่แนวโน้มขาลง ใน time frame day นะ แล้ว RSI ก็ชัดเจนใช่ไหม MACD ล่ะ MACD ตัดแล้วนะครับทำท่าจะลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมให้แนวโน้มอย่างนี้ ให้รอครับ แล้วอาจจะไปพิจารณาซื้อตอนวันท้ายๆเลยนะ อาจจะสัก 3 วันสุดท้ายนะครับ ค่อยไปพิจารณาซื้อ ผมว่าจะได้ราคาที่ต่ำกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าภาพรวมตอนนี้กราฟ day มันปรับตัวลดลงแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะไปทำ trend line อย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับใน time frame day วันไหนที่เราเห็นว่ามันเด้งขึ้นเบรกขึ้นได้เนี่ย สักแท่ง 2 แท่งก็คือวันหรือ 2 วันเนี่ย วันถัดมาให้ซื้อเลยครับ นั่นหมายความว่ามันน่าจะกลับเทรนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เจอให้รอไปก่อน จนเหลือสัก 3 วันสุดท้าย จิ้มสัก 1 วันแล้วซื้อเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเดือนนี้มันมีกี่วันนะ30 วันใช่ไหมก็ 3 วันสุดท้ายครับ ลองพิจารณาดูวันอาจจะอังคารพุธพฤหัสเนี่ยก็ลองซื้อไปเลยนะครับ ตรงนั้น เพราะว่าหรืออีกอย่างหนึ่งหรือจะกระจายการซื้อก็ได้นะ เราเหลือ 2 สัปดาห์ใช่ไหมครับ กับเงิน 200,000 บาทที่ใครที่ยังไม่ซื้อเลยนะ อาจจะพิจารณาค่อยๆทยอยซื้อครับ ไม้ละเท่าไหร่อ่ะ ถ้าทยอยซื้อสัก2วันครั้งนะครับอาทิตย์ละ3วันก็ได้อาทิตย์ละ3วันก็ได้6ไม้นะครับ6ไม้ก็เอาไม้ละสัก 30,000 กว่าเนี่ยก็สามารถซื้อได้เต็มจำนวน 200,000 โดยที่เราได้ราคาเฉลี่ยนะครับหรือจะรอแบบอย่างที่ผมบอกรอ3วันสุดท้ายแล้วค่อยไปซัดก็ได้นะครับถ้าเทรนยังเป็นขาลงนะอันนี้ให้แนวโน้มมาอย่างนี้ว่าภาพรวมของเซ็ตตอนนี้ Time Frame Day เนี่ยปรับตัวลดลงแน่นอนนะครับก็ยังมองเป็นแบบนั้นนะครับจนกว่าจะมีแท่งไหนเบรกขึ้นมาได้เราค่อยว่ากันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะซื้อก็ซื้อตอนนั้นละกันนะครับนี่ก็เป็นมุมมองเนาะที่ให้ไว้เนื่องจากว่ากราฟมันไม่มีอะไรเลยนะครับรวมถึงไม่มีกราฟให้ดูด้วยนะครับก็อันนี้ถือว่าเอาภาพเซตมาเป็นตัวเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่ามุมมองของเซตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุน Supstar ของกสิกรนะครับก็เป็น SSFX นะก็เหลือแค่2อาทิตย์นะครับที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับก็เหลือเวลาแค่2อาทิตย์อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องคิดดีๆครับว่าถ้าจำเป็นจะต้องซื้อเนี่ยจะซื้อช่วงไหนดีแต่ผมว่ากราฟตอนนี้ภาพรวมของเซ็ตนะครับมันเป็นแนวโน้มขาลงนะขาลงในช่วงนี้นะครับลงแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทยอยซื้อก็ได้สำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะนะอาจจะแบบสมมติใช้วงเงินเต็ม 200,000 เลยใช่ไหมก็อาจจะแบ่งเป็น4ไม้ก็ได้นะครับ4ไม้ก็ไม้ละ 50,000 นะครับสัปดาห์หนึ่งก็ซื้อ2ครั้งนะครับหรือว่าจะเป็นสัก6ไม้สัปดาห์ละ3ครั้งจันทร์พุธศุกร์ก็ได้นะครับก็ลองพิจารณาดูว่าจะเข้าตรงไหนยังไงดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ถามว่ามีความน่าสนใจไหมตรงเรื่องของ performance ก็โอเคนะครับแต่ก็ถ้าเกิดไปดูเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเห็นบางตัวที่ดีกว่านะอันนี้แล้วแต่คุณเลือกเลยว่าเลือกตัวไหนเข้าไปในพอร์ตของเราดีแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับถือครอง10ปีแล้วอาจจะซื้ออีกไม่ได้นะครับหมายความว่าเราจะได้ของในระดับเซ็ต 1,300 1,350 เนี่ยอยู่กับเราไปอีก10ปีนะครับจนถึงปี73หรือปี2030เลยนะอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วแต่บุคคลละกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวกองทุนตัวนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ให้คนที่กำลังตัดสินใจเนี่ยเลือกได้นะครับว่าตัวนี้เหมาะสมหรือเปล่าที่จะเอาเข้าพอร์ตของคุณนะครับก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์เนาะเพราะว่าคลิปพวกนี้จริงๆรีวิวปีเดียวแล้วก็ครั้งเดียวอ่ะแล้วก็หายไปเลยคงไม่มีใครมาดูอีกแล้วนะครับก็ตั้งใจมารีวิวให้สำหรับคนที่ขอมาเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากดูถ้าเกิดเป็น SSFX เนี่ยรีบเลยนะครับรีบคอมเมนต์ด้านล่างผมจะรีบหยิบยกขึ้นมารีวิวให้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าหลายๆตัวมันคล้ายกันหมดเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยว่าต้องลงหุ้นไทยเกิน 65% ใช่ไหมก็อย่างคลิปเปรียบเทียบอ่ะจริงๆมันก็เพียงพอแล้วสำหรับบางคนนะครับที่พอจะอ่านหนังสือชี้ชวนเองเป็นเนาะก็ใครยังไม่รู้เรื่องเลยหรืออะไรไม่เป็นเนี่ยจริงๆคลิปหนังสือชี้ชวนก็มีนะครับหรือถ้าเกิดอยากให้ผมมาช่วยอ่านช่วยวิเคราะห์ให้ก็คอมเมนต์ด้านล่างละกันจะรีบเอาขึ้นมาทำในช่วงนี้ให้ละกันนะครับจะได้ทันวันที่30มิถุนายนเนาะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังสนใจในเรื่องของการลงทุน ส่งเพจนี้ไปเลยครับไดอารี่การเงินส่ง YouTube นี้ไปเลยครับไดอารี่การเงินผมตั้งใจทำคอนเทนต์มาสำหรับทุกคนเนาะไม่ว่ามือเก่ามือใหม่ ยิ่งคนที่กำลังจะเข้ามาอยู่ตลาดเงินเนี่ยผมค่อนข้างแบบอยากโฟกัสกลุ่มนี้นะครับเพราะว่ามีความตั้งใจไว้ว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเดินทางในทางนี้ในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยได้ถูกวิธีถูกต้องนะครับแล้วก็ไปเจอประสบการณ์ข้างหน้าเอาไม่ต้องเจ็บเยอะแต่เจ็บแบบว่าเจ็บแล้วเรียนรู้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมีแบบคนมาติดตามเยอะๆแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับโอเคงั้นขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ